สวัสดีค่ะ ปาริชาตินะคะ ปาริชาติจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่า ประสบการณ์นะคะของพี่นางที่เขามีครอบครัวนะ พี่นางเนี่ยเขาเติบโตมาจากครอบครัวที่มีฐานะปานกลาง นะ แต่แม่นะคะ แม่เนี่ยจะรักน้องสาวพี่นาง อะไรอะไรก็ต้องน้องมาก่อน อะไรอะไรน้องก็ต้องได้สิ่งที่ดีที่สุด ตัวเองเป็นพี่จะต้องเสียสละให้น้อง พ่อพี่นางเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดเรื่องอะไรทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการเงินเรื่องการทองอะไรเงี้ยแม่พี่นางจะเป็นคนตัดสินทั้งหมด พ่อพี่นางเนี่ยอ้าปากพูดไม่ได้เลยคือไม่เคยที่จะมีโอกาสที่จะได้พูด พี่นางเรียนจบมสามแม่ก็แม่ก็ตัดสินใจเลยว่านางมึงไม่ต้องเรียนนะเพราะว่ามึงเรียนแค่นี้พอมึงออกไปทำงานไปหาเงินเลี้ยงดูตัวเอง แต่น้องเนี่ยจะต้องเรียนสูงๆเพราะว่าถ้าน้องเรียนสูงๆต่อไปน้องจะได้สบายไม่ต้องลำบาก อันนี้คือคำพูดของแม่พี่นางนะ อืมพี่นางก็ไม่ได้จะโกรธแต่พี่นางเขามีอะไรเขาจะแอบพูดแอบคุยกับพ่อตลอดเวลาแล้วพ่อก็จะสั่งสอนพี่นางว่าก็ไม่เป็นไรหรอกเราก็ทำงานไปและเราก็หาเงินเรียนไปด้วยก็ได้แต่ถ้านางเงินไม่พอใช้ก็มาเอาที่พ่อนะคะ อ่าทีนี้ก็จะพูดถึงเรื่องอพ่อพี่นาง พ่อพี่นางเนี่ยเขาก็มีสมบัติติดตัวมาเหมือนกันคือที่ที่อยู่ทุกวันเนี่ยที่พี่นางอยู่จนโตเนี่ยก็คือเป็นที่จำนวนห้าไร่เป็นชื่อของพ่อพี่นาง พ่อพี่นางมีอาชีพขับรถโดยสาร แม่พี่นางเนี่ยเขามีสมบัตินะคะเขามีสมบัติเยอะมากกว่าพ่อพี่นางคือเขาจะมี ตึกอยู่ที่กรุงเทพนะคะเป็นคอนโดสองห้อง แล้วก็มีที่อยู่ผืนหนึ่งซึ่งติดกับ นิคมอุตสาหกรรม นะแม่พี่นางเขามีแล้วก็มีบ้านให้เช่าอยู่จำนวนหนึ่งแม่พี่นางเขาก็เก็บค่าเช่ากินไป อะไรทุกอย่างคือน้องสาวพี่นางเนี่ยจะได้มากกว่าหมดตลอดเลยแต่พี่แต่พี่นางเขาก็ไม่ได้น้อยใจ พี่นางเขาก็เรียนจบมสามนะคะแต่พี่นางเนี่ยเขามีความสามารถพิเศษ คือเขาชอบเรียนภาษาอังกฤษ ก็เลยได้มีโอกาสเปิดไปทำงานเป็นไกด์นำเที่ยวและก็ได้ไปเจอฝรั่งหนึ่งคนนะคบกันหนึ่งปีแต่งงานแล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศสามีพี่นางไม่รวยแต่ว่าเป็นลูกชายคนเดียวก็เลยได้ทรัพย์สมบัติจากพี่น้อง เอ่อ ทางพ่อและแม่ก็คือเป็นลูกคนเดียวอะค่ะแต่ก็ต้องไปทำงาน พอพี่นางไปอยู่ต่างประเทศไปเรียนหนังสือแล้วก็ไปทำงานสามีเป็นคนใจดีมากนะคะคนเราเนี่ยมันมันจะได้อย่างเสียอย่าง นะแม่ไม่รักแต่สามีรักมากก็คือทำงานได้ไม่ต้องหารค่าน้ำไม่ต้องหารค่าไฟเพราะสามีเขาเองเขาก็ทำงานดีเงินเดือนเยอะมีสมบัติ ก็อยู่กินกันรักกัน พี่นางเนี่ยไม่ได้จะอะไรกับแม่เยอะแต่แอบส่งเงินให้พ่อเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทพ่อก็ดีใจมากพ่อก็เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะคะ เก็บสะสมไปเรื่อยเก็บสะสมไปเรื่อยพ่อก็เลยโทรศัพท์มาหาพี่นางบอกว่านาง เงินที่นางให้น่ะพ่อเอาไปซื้อคิวรถสองแถวอีกสองคิว แล้วพ่อก็ปล่อยให้คนเช่า ต่อมานะคะ ก็คือน้องสาวพี่นางเนี่ยก็มาหาแม่ ก็คือถ้ามาเนี่ยก็คือจะต้องมาเอาตังค์มายืมเงินมายืมทองมาขอเงินตลอดเวลาแม่พี่นางก็ให้ตลอดพ่อเนี่ยก็คือต้องหุบปากเงียบ สั่งสอนลูกไม่ได้เพราะว่าแม่พี่นางน่ะเขาด่านะคะ เลยไปว่าลูกเลิฟไปว่าลูกรักเขาไม่ได้ทีนี้เงินทองเนี่ยมันก็ล่อยหลอหมดไปเรื่อยๆคุยกับพ่อพี่นางว่า เอาที่ไปจำนองไหมที่ที่อยู่ทุกวันเนี่ยเพราะว่าลูกต้องการใช้เงิน ทีนี้แหละพ่อพี่นางหมดความอดทน พูดมึงพูดกูกับแม่พี่นาง ไม่เคยพูดมึงพูดกูเลยแต่ว่าตั้งแต่อยู่กันจนสาวมาจนแก่จะเข้าโรงเนี่ย พ่อพี่นางบอกกูไม่ทนแล้ว ถ้ากูทนมากกว่านี้กูจะไม่มีที่ซุกหัวนอน พ่อพี่นางก็เลยพูดไปเลย ถ้ามึงจะขายมึงไปขายสมบัติที่พ่อแม่มึงให้มานู่นอันนี้สมบัติพ่อแม่กู กูขายแล้วกูจะไม่มีที่ซุกหัวนอนมึงไปขายที่ดินของมึงเลย แม่พี่นางก็โกรธมากโอ้โหผัวพูดแบบนี้ ด่าโคตรพ่อด่าโคตรแม่พี่เอ่อของพ่อพี่นาง พ่อพี่นางหมดความอดทน ตบหน้าแม่พี่นาง มึงกับกูไม่ต้องมาเป็นผัวเมียกัน เราหย่ากันเลยแล้วเลิกกันเลยแล้วมึงจะไปทำอะไรมึงก็ไปทำ โอ้แม่พี่นางเขาก็ตกใจเพราะว่าผัวไม่เคยทำแบบนี้ ผัวไม่เคยทำเลยตั้งแต่อยู่กินกันมาขึ้นมึงขึ้นกูถึงขนาดตบตีกัน พ่อพี่นางบอกว่าลูกที่มึงเลี้ยงนั่นน่ะ มึงก็ไปอยู่กับมันไปอยู่กับไอ้ลูกคนนั้นดูซิว่ามันจะเลี้ยงดูมึงไหมดูซิว่ามันจะตักน้ำตักท่าให้มึงกินไหมมึงขายไปหมดแล้วเนี่ยมึงก็เหลือแต่ตัวมันไม่มาดูแลมึงหรอกทุกวันนี้มันก็เอาตัวไม่รอด ลูกของมึงที่มึงเลี้ยงน่ะมันมีความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดมันเอาเงินแต่ไปเลี้ยงผู้ชายพอมันหมดเงินผู้ชายก็จะทิ้งเพราะมันไม่มีหัวสมองลูกที่มึงเลี้ยงน่ะมันไม่มีหัวสมองไม่มีผู้ชายที่ดีๆที่ไหนเขาเอามาทำพันหรอกเพราะมันโง่ โอ้โหแม่พี่นางร้องไห้กระหืดกระหอบโกรธมาก จะขายที่ดินนะจะขายที่ดินที่ติด ที่ติดกับนิคมอุตสาหกรรม จะขายค่ะ ทีนี้พ่อพี่นางเนี่ยเขาก็โทรศัพท์ไปหาพี่นาง พี่นางบอกแม่อยากขายที่เลยแต่หนูอยากซื้อเพราะบางทีหนูอาจจะอยากกลับไปอยู่เมืองไทยก็ที่ตรงนั้นน่ะมันติดนิคมอุตสาหกรรมหนูอาจจะกลับไปอยู่เมืองไทยและอาจจะไป เอ่อไปปลูกห้องแถวให้คนเช่าเพราะเพราะยังไงมันต้องมีคนเช่า พ่อก็เลย เอ่อ คุยกับแม่แม่พี่นางว่าถ้าจะขาย ขายให้ขายให้พี่นางก็แล้วกันเพราะพี่นางอยากซื้อ พี่นางก็เลยโอนเงินมาสามีก็ช่วยด้วยนะคะโอนเงินมาให้แม่นะคะแล้วก็บอกแม่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดหนูกลับไปเมืองไทยเนี่ยเดี๋ยวหนูจะ แม่ก็โอนให้หนูนะเดี๋ยวหนูโอนเงินให้เลย ก็ทำการซื้อขายกันเรียบร้อยพ่อก็บอกเออ เรื่องของมึงทรัพย์สินของมึงขายให้ลูกก็ไม่เป็นไร เอาไปเลี้ยงลูกรักลูกเลิฟเขา พ่อก็นิ่งนอนใจเออเดี๋ยวลูกกลับมาก็จัดการโอนซะให้เรียบร้อยนะลูกโอนเงินมาให้แล้วว่าสั้น พอซื้อที่แม่เสร็จ พี่นางแกคิดเฮ้ยเป็นที่ของเราแล้วเป็นที่ของเราแล้วทีนี้แฟนของพี่นางเนี่ยอีกสิบห้าปีจะเกษียณ พี่นางแกคิดเฮ้ยฉันมีเวลาที่จะทำมีเวลาที่จะทำเอ่อทำเงินเรายังมีเวลาเหลือแล้วงานมันก็ไม่ได้หนักหนาอะไรสำหรับพี่นางงานทำความสะอาดพี่นางเขาก็ชอบด้วยนะคะ เออแล้วก็ได้เงินเยอะด้วยพี่นางแกคิดอย่างนี้ พี่นางก็คิดไปอีกว่าเฮ้ยถ้าเรากลับไปอยู่เมืองไทยเนี่ย แฟนเราได้เงินเกษียณก็จริงแต่เราต้องมีอะไรนะต้องมีอะไรทำก็คือพี่นางเนี่ยแกคิดว่าแกเนี่ยจะไปปลูกห้องแถวสามสิบห้องไปปลูกห้องแถวสามสิบห้องเนี่ยเอาไว้ให้คนเช่าถ้าเกษียณแล้วอะไรแล้วเนี่ยเราก็ปลูกไว้แล้วเงินที่ค่าเช่าห้องเนี่ยก็เก็บเอาไว้ที่เมืองไทย เงินค่าเช่าห้องแถวสามสิบห้องอะนะก็เก็บอ่าเก็บฝากบัญชีเอาไว้ไปเรื่อยสิบห้าปีมันก็จะได้เยอะอืมพี่นางแกก็คิดอย่างนี้ แกก็ทำงานทำงานทำงานนะคะแล้วก็ส่งเงินไปให้พ่ออ่าทำห้องแถวสามสิบห้องตรงที่ดินตรงนั้นนะที่แม่เขาจะยกให้อะนะคะ แล้วก็เปิดบัญชีเอาไว้แล้วก็ให้แม่นะเป็นคนดูแลพ่อนะเป็นคนดูแลแต่พ่อไม่ได้ดูแลคือแม่นะดูแลดูแลเก็บค่าเช่าแล้วก็เอาเงินนะใส่บัญชีใส่บัญชีใส่บัญชีเอาไว้เพราะว่าถ้าเกิดสิบห้าปีมันก็จะได้เยอะใช่ไหมอืม ก็ทำไปเรื่อยๆก็เก็บหลังจากที่พี่นางเนี่ยเขาลงทุนไปปลูกห้องแถวเอาไว้สามสิบห้องตรงที่ดินตรงนั้นนะคะ พี่นางเนี่ยแกก็ต้องเอ่อแกอยากมีเงินเก็บอ่ะมีเงินเก็บทีนี้พ่อกับแม่เนี่ย ก็ยังไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยพี่นางก็อยู่กับสามีตรงนี้ก็โทรคุยกับพ่อมั่งโทรคุยกับแม่มั่งก็ไม่ค่อยได้กลับเมืองไทยทุกคนนะไม่ค่อยได้กลับเมืองไทยก็ระยะเวลา ตั้งแต่ปลูกห้องแถวเอาไว้ก็ประมาณห้าปีนะคะดีนะแค่ห้าปีเนี่ย พี่นางเขาก็นึกนึกแบบไม่สบายใจอ่ะมันเหมือนมีลางสังหาร <laughs> ว่าเฮ้ยเราไปดูเงินในบัญชีเราหน่อยดีไหมไอ้ที่ปลูกห้องแถวทิ้งไว้เงินมันได้เท่าไหร่แล้ว และก็กะว่าจะไปพูดกับแม่ด้วยว่าเออไอ้ที่ดินที่ว่าหนูซื้อแม่ไว้เนี่ยที่หนูจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยแม่โอนให้หนูได้ไหมเพราะพี่นางเขาเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะปล่อยนานไปกว่านี้มันไม่ได้แล้วนะ ก็เลยเดินทางกลับเมืองไทยไปคุยกับแม่ ปรากฏว่าเป็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม พ่อพี่นางนี่ คือ คือปี๊แตกมากพ่อก็ไม่ได้รู้เรื่องเลยนะคะ พี่นางก็เลยกลับมาหาแม่แล้วก็ถามแม่ว่าแม่เมื่อไหร่แม่จะโอนที่ให้หนูโอนเดี๋ยวนี้เลยได้ไหมเพราะว่าหนูมาแล้วมาสั้นอืม แม่ก็เลยตอบว่า อุ้ย จะไปเอาทำไมล่ะลูก เพราะว่าเอาไว้ให้เออแม่โอนให้น้องไปแล้วที่ตรงนั้นน่ะที่ปลูกเอ่อห้องแถวสามสิบห้องอ่ะ ก็ให้น้องไปแล้วโอนให้น้องไปแล้ว น้องมันจะได้กินค่าเช่าสบายสบาย แล้วเองอ่ะก็มีผัวฝรั่งผัวฝรั่งเองก็มีสมบัติเยอะแยะแล้วเองก็ทำงานดี เงินก็เยอะแยะ จะมาอะไรกับที่ดินแค่นี้แม่ก็โอนให้เออน้องมันไป แล้วเงินที่อยู่ในบัญชีน่ะน้องมันก็เอาไว้กินไว้ใช้ เพราะว่าน้องมันจะได้ไม่ลำบากอยู่กรุงเทพน่ะมันก็ต้องใช้รถใช้ลาน้องมันก็มาเบิกเอาเงินตรงนั้นไปไปซื้อรถ โอ้ พ่อพี่นางนะคะ พ่อพี่นางโกรธมาก พ่อพี่นางถามว่าทำไมมึงทำอะไรมึงไม่ปรึกษากูก่อนอีแม่จังไรอีแม่เฮงซวย ลูกมันไอ้นางมันซื้อที่มึงแล้วทำไมมึงไม่ให้ไอ้นางมันไปมึงเอาไปให้มันหมด แม่อย่างมึงนี่มันหาง่ายอีแม่จันไร พ่อพี่นางโกรธมากพี่นางอึ้ง พี่นางอึ้งเลยนะคะ พ่อพี่นางพูดกับแม่พี่นางว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้มึงไปอำเภอกับกูนะ มึงกับกูไม่ต้องมาเป็นผัวเมียกันกูจะไม่มีเมียเหี้ยๆแบบนี้ มึงหย่ากับกูแล้วแล้วมึงยกสมบัติของมึงให้อีลูกคนโปรดของมึงมึงก็ไปอยู่กับมัน มึงไปอยู่กับมันดูสิมันจะเลี้ยงมึงไหมอีลูกทรพีเนี่ยน่ะมันจะเลี้ยงมึงไหมมันมามันมีแต่ทำเรื่องเดือดร้อนมันมามันมีแต่เรื่องขอเงินมีผู้ชายก็เอาเงินไปปนเปื้อผู้ชายอีไม่มีสมองไม่มีสมองเหมือนมึงนั่นแหละลูกมึงอ่ะก็เหมือนมึงมึงเป็นยังไงลูกมึงก็เป็นอย่างนั้นโอ้โห ด่า ไล่แล้วเขาจะเขาจะเขาหย่าจริงๆนะคะ แม่พี่นาง ก็เลยบอกว่า แม่ยกทุกอย่างให้ น้องสาวไปหมดแล้ว แม่ไม่ได้ยกอะไรไว้ให้นางพี่นางโกรธมาก ไม่พูดอะไรสักคำทีนี้พ่อพี่นางเขาก็ร้องไห้แล้วพ่อพี่นางบอกว่าพ่อนะมีที่ เงินที่นางให้พ่อพ่อเก็บไว้หมด นางไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้อะไร ที่ตรงนี้ ที่เราอยู่กันจนแก่จนเฒ่าพ่อจะยกให้นาง นางไม่ต้องกลัว พ่อพี่นางเนี่ย ก็เลยบอกว่า กูจะยกที่ตรงนี้ให้ลูกแล้วมึงอ่ะเป็นผู้อาศัยลูก ถ้ามึงทำอะไรให้ลูกไม่พอใจ ก็ไล่แม่มันออกไป มึงยกให้มันแล้วเนี่ย ที่ดินทั้งหมดมึงยกให้อีลูกคนโปรดมึงมึงก็ไปอยู่ด้วยกัน กูก็จะอยู่กันสองคนตรงนี้มึงจะไปตกนรกที่ไหนมึงก็ไปกูไม่ได้อยากให้มึงมาเป็นเมียกูเลยมึงหน้าด้านอยู่มึงก็อยู่ไปแต่กูไม่อยากได้มึงเป็นเมียแล้วกูพอ อีไม่มีสมอง ก็คือพ่อพี่นางเนี่ย ยกทุกอย่างเลยที่เป็นของเขาเนี่ยให้กับพี่นาง นะคะ พี่นางก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมมันเป็นแบบนี้ นะคะทำไมทำไมแม่ไม่นึกถึงแม่แม่พี่นางก็เลยบอกว่าแม่ หนูก็เป็นลูกนะแม่น่าจะนึกถึงหนูบ้าง หนู เป็นเมียฝรั่ง ผัวของหนูเขาก็ต้องไปทำงานอย่างหนักทุกวันเพราะว่าฝรั่งเนี่ยกว่าเขาจะเกษียณก็อายุหกสิบกว่า หนู เอาเงินมาซื้อที่ของแม่หนูต้องไปทำความสะอาดทุกวันวันละเจ็ดชั่วโมงครึ่ง บางวันก็งานหนักบางวันก็งานเบา แล้วแม่สอนน้องว่าไม่ต้องทำงานจะได้สบายแล้วถ้าเกิดแม่ตายไปอ่ะแม่ก็เอาน้องไปด้วยนะเพราะน้องมันไม่รู้จักทำมาหากิน แล้วแม่ยกสมบัติให้มันหมดถ้ามันขายหมดแล้วอ่ะ แล้วมันจะเอาอะไรกินเพราะมันไม่รู้จักทำมาหากิน แม่ก็ไม่พูดอะไรทั้งหมดเพราะว่าพ่อเนี่ยก็คือเปลี่ยนไป พ่อไม่เหมือนเดิม พ่อไม่เหมือนเดิมแม่พี่นางเนี่ยก็คือไม่ได้เงินได้ทองอะไรใช้เลยเพราะว่ายกให้ลูกคนโปรดไปหมดลูกมันก็เอาไปขายกินหมดไม่เหลืออะไร น้องสาวพี่นางนะคะทุกคน นะ ได้รับสมบัติของแม่ไปหมดแล้วใช่ไหมผู้ชายเนี่ยที่มันอยู่มันอยู่เพราะสมบัติ นะคะมันอยู่เพราะสมบัติ พอน้องสาวพี่นางเนี่ย ขายทุกสิ่งทุกอย่างเลี้ยงผู้ชายไปหมดกลับมาบ้าน ทีนี้กลับมาเนี่ยก็คิดว่าอะไรมันจะเหมือนเดิมคิดว่าพ่อจะใจดีเหมือนเดิมคิดว่าแม่เนี่ยจะควบคุมพ่อได้ หมดเงินค่ะมาสั่งแม่ว่าให้ขายที่ดินตรงที่อยู่เนี่ยเอาไปขายเพราะว่าเขาต้องการใช้เงิน เข้าบ้านมาเลยค่ะ มาพูดกับแม่ แม่ก็นั่งตัวตรงนะคะนั่งตัวบรรจงเต็มบรรทัดเพราะว่ามันไม่เหมือนเดิมแล้วนี่ พ่อพี่นางก็ กัดฟันกำหมัดนะ กัดฟันแล้วก็กำหมัดด้วย พูดกับแม่พี่นางก็เลยบอกว่า แม่นะให้ไปหมดแล้วแหละที่ทางอะไรนะแม่ก็ให้เองไปหมดแล้ว แม่ก็ไม่เหลืออะไรแล้วแล้วบ้านเนี่ยที่อยู่เนี่ยก็เป็นชื่อของพ่อพ่อเขาก็ยกให้พี่สาวเองไปหมดแล้ว น้องสาวก็ไม่ยอมมาตะคอกใส่พ่อว่าขอยืมไปจำนำก่อนเดี๋ยวจะเอามาคืน พ่อก็เลยบอกว่า มึงออกไปจากบ้านกู กูไม่ได้จะคิดว่ามึงเป็นลูก มึงออกไป และมึงไม่ต้องมาเหยียบที่นี่อีกถ้ามึงไม่รู้จักทำมาหาแดกมึงจะไปขอทานที่ไหนแดกมึงก็ไปเลยกูไม่มีลูกอย่างมึง เอ่อน้องสาวพี่นางเนี่ยเขาก็ตกใจ ทำไมพ่อเป็นอย่างนี้ มึงออกไปมึงจะไปที่ไหนก็ไปอีไม่มีหัวสมอง เป็นยังไงล่ะมึงหมดเงินแล้วใช่ไหมผู้ชายก็ถึงถีบหัวมึงส่งมึงถึงได้วิ่งซอกมาหาเงิน มึงเรียนออกสูงการศึกษาออกดีการศึกษาไม่ทำให้หมาดีขึ้น นะหมามันยังรู้จักออกไปหากินเลยมึงมึงหากินเป็นบ้างไหม มึงกับแม่มึงนี่เหมือนกันไปอยู่ด้วยกันออกไปเลยออกไปทั้งแม่ทั้งลูกกูไม่ได้อยากจะให้มึงมาอยู่ เปลืองข้าวสุกเสียข้าวสารกู ทุกวันนี้กูก็หาเลี้ยงแม่มึงแม่มึงทำเหี้ยอะไรเป็นมั่งอยู่บ้านเฉยๆหัวสมองไม่มีทั้งมึงทั้งแม่มึงอ่ะกูนี่เอาแม่มึงมาทำเมียได้ยังไงกูมีลูกแบบมึงได้ยังไง โอ้ยด่าตะพึดตะพือ แล้วน้องสาวพี่นางนะผลสุดท้ายผู้ชายทิ้งเพราะว่าหมดเงินกลับมาอยู่บ้านกลับมาอยู่กับแม่ พ่อก็เลยบอกว่า กูไม่มีอะไรจะให้พวกมึงหรอกเพราะกูยกให้พี่สาวมึงไปหมดแล้ว ทั้งอะไรทุกอย่าง แล้วกูจะซื้อควายให้พวกมึงคนละตัวมึงก็นั่งเลี้ยงควายหาหญ้าให้ควายกิน มึงไม่รู้จักไปทำมาหากินมึงก็ไม่ต้องมึงก็ไม่ต้องมีกินหรอกกูก็ให้มึงกินได้เท่านี้แหละ พ่อพี่นางก็ว่าอย่างนั้น โอ้ พี่นางบอกว่าพี่นะยังโชคดีนะ ที่พ่อพี่นะเขาฮึดขึ้นสู้ ถ้าไม่อย่างนั้นนะไม่เหลืออะไร เออถ้าไม่อย่างนั้นก็คือไม่เหลืออะไรก็พ่อพี่นางเขาเหลือจะอดนะถ้าเกิดไม่พูดบ้างนี่หมดตัวเลยนะ แล้วพี่นางเองเนี่ยแกก็ยังพูดว่า ใครล่ะเขาอยู่ต่างประเทศเขาไม่ทำงานทำการมันมีแต่คนที่อยู่ที่เมืองไทยมันรอใช้เงินรอใช้เงินสบาย ไม่รู้คิดกันได้ยังไงนะคะ และเราก็จะมันเป็นอุทาหรณ์อะไรบางอย่างนะ คนที่เป็นพ่อแม่เนี่ยถ้ายกที่ยกทางให้ลูกที่ไม่รู้จักทำมาหากินเนี่ย ต่อไปภายหลังเนี่ยก็คือแก่ตัวไปเนี่ย ลำบากนะคะเงินก็หมดคนจะเลี้ยงดูก็ไม่มีจะให้ที่ให้ทางใครจะต้องดูให้ดีว่าลูกหลานจะดูแลเราหรือเปล่านะคะ เรื่องเล่าของเราจบแล้วนะคะสุดท้ายเราคิดว่ามันก็จะเป็นประโยชน์เนาะยิ่งฟันเราก็ เรากัดฟันอะทำไมเป็นอย่างนี้ทำไมคนที่ทำไม่ได้ แล้วคนที่ได้นะกลับเป็นคนที่ไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่างนะคะ สุดท้ายนะคะเราก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มากด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เรานะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ